พามาดูห้องคืนละ 1,000 บาทนะคะ ในญี่ปุ่นกันนะคะ อันนี้อยู่ที่เมืองกุนมะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ นี่เดี๋ยวเราเดินจะทางเข้านะคะ ก็มี กระจก นะคะ แล้วก็ อันนี้ห้องน้ำ นะคะ ก็ ในห้องน้ำก็มี ห้องน้ำโอเค นะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำเล็กๆนะคะ ปกติมาก แล้วก็ กระจกนะคะ แล้วก็ ห้องอันนี้เป็นห้องนอนคนเดียวนะคะ เพราะว่า วันนี้มาคนเดียวเนาะ เตียงกว้างเลยนะคะ จริงๆนอนสองคนก็ได้แต่ว่าราคานี้ก็คือคนเดียวนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะคะ มีตู้เย็นเล็กๆ แล้วก็ ไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศค่ะ เราว่าโอเคมากเลยนะสำหรับแบบ คืนละ 1,000 อ่ะ อันนี้เราได้มาจาก Agoda นะคะ ในเมืองกุนมะนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะทิ้งชื่อโรงแรมเอาไว้ ใน ตัว ไม่ใช่ข้อความสิในตัว detail นะคะของคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจอยากถามเพิ่มก็บอกได้เลยนะคะ